คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็มาชมสูตรเก่ารอบใหม่ครับสูตรแรกคลิปแรกเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างครับ มีเศรษฐีใหม่บ้างไหมครับรางวัลที่1 286 051ฮะเลขล่างออก38ของเราเป็นไงบ้างครับเราก็สำเร็จอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะสูตรปีกย่อยเรานะครับ ลงไปแค่อย่างละสูตรเองนะงวดที่ผ่านมา เนี่ย เกินก่อนเนาะ งวดที่ผ่านมามันมี2แนวแนวแรกใช้วินกระทบชนร้อยสูตรไม่เข้าผ่านไปเลย แต่สูตรย่อยเรานี่หลายๆสูตรเข้ามาหมดนะ เราทำไม่กี่สูตรอะร้อยบน10บนหน่วยบน เด่นบนวิ่งบนอย่างละสูตรปกติทำ2สูตรเทียบชนกัน แต่งวดที่ผ่านมา รู้สึกว่ามีภารกิจเยอะก็เลยทำแค่สูตรเดียว อย่างละสูตร ก็เข้ามาหมดนะครับร้อยบนเข้า10บนเข้าหน่วยบนเข้าเด่นบนเข้า เห็นนะแต่วันนี้คลิปนี้เราจะพูดถึงร้อยบน วันที่ผ่านมาร้อยบนเนี่ย เป็นไง คำนวณได้025 024ร้อยบน024ประกบกันแล้วได้051นะเข้ามาแล้ว051 38 051ตรงๆเลยนะ เนี่ย051มี0หลักร้อยนะหลักร้อยบนเนี่ย0เราทำ024เลข0เข้าหลักร้อยบน โอเคก็เดินหน้าต่อเนื่องไป เนี่ย ถ้าเป็นดูสูตรย่อยรายละเอียดการคำนวณยังไง ก็ต้องดูตัวนี้แผ่นนี้นะครับ นี่งวดที่ผ่านมา16ตุลาคมเมื่อวานนี้เราใช้หลักแสน บวกหน่วยล่าง บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 8บวก9 8บวก9บวก9เป็น26 26เห็นในวงเล็บเนี่ยไปบวกตัวเลขคงที่ในวงเล็บสีแดงนะครับ422เนี่ย26บวก4เป็นเท่าไหร่ครับ30 30เราเอาหลักหน่วยคือเลข0 0เดินหน้า2แต้ม2ครั้งก็เป็น2 4 0 2 4นะออกอะไรครับ051 0ครับเข้าในตำแหน่งร้อยบน เป็นหาร้อยบนก็เข้าร้อยบนถูกต้อง สูตรนี้ ดูสถิตินิดนึงไหมครับนะแผ่นเดิมนี่แหละแล้วค่อยคำนวณแผ่นใหม่นะครับเนาะอ้าว ตอนนั้น16ตุลาคมงวดที่ผ่านมายังเป็นสูตรใหม่อยู่เลย สถิติ6งวดปักหลักร้อยบนใช้หลักแสนบวกหน่วยล่าง บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1ทอทหารในท้ายนะก็เรียงบวก4 2 2คงที่ นี่งวดวันที่1กรกฎาคมเราย้อนไปนะ เฟ้นหา16กรกฎาคม3บวก3บวก0เป็น6เดินหน้า4เป็น10ใช้เลข0 0บวก2แต้ม2ครั้งก็เป็น2เป็น4ออกอะไรครับ286เนาะชุดหน้าเลยของวันที่1งวดนี้นะ286 2เข้าตำแหน่งร้อยบน งวดต่อมาครับนี่คำนวณได้357ออก391 3เข้าร้อยบน ต่อมา802ออก811 8เข้าร้อยบน791ออก997 9เข้าร้อยบนนะวันที่1กันยายน ต่อมาครับ680ออก03 083 0อีกแล้วหลักร้อยนะ0เข้าบ่อยนะ083 0เข้าร้อยบน แล้วก็802ออก893 8เข้าร้อยบน งวดที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ16ตุลาคม024ออก051 0เข้าร้อยบน ปักหลักร้อยบนเนาะอ้าวจะเดินหน้าต่อเนื่องไปสูตรนี้แหละวันนี้สูตรเดียว วันละสูตรก่อนนะ พักผ่อนก่อน ปักหลักร้อยบน1ดาว สถิติ7งวดติด นะ สูตรต่อเนื่องนะ เข้างวดที่ผ่านมานี่แหละ ติดดาวก็ต่อเนื่องวันที่1พฤศจิกายน 2563 ใช้หลักอะไรหลักแสน เลข2เนี่ย หน่วยล่างเลข8 13ตัวท้ายครั้งที่1เลข8ไปบวก4 2 2คงที่2บวก8เป็น10บวก8เป็น18เดินหน้า4 22ได้เลข2ครับ2บวก2ได้4 4บวก2เป็น6รอผลครับ ได้เลข2เลข4เลข6เอาละครับปักหลักตั้งต้นที่ร้อยบนที่เลข2เลข4เลข6ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ1พฤศจิกายน1ดาวต่อเนื่องอยู่กับเรามาแล้วผ่านมาแล้วพิสูจน์มาแล้วสถิติโดยรวม7งวดติดถูกต้องมาแล้ว ปักหลักร้อยบน หลักแสนเลข2หน่วยล่างเลข8 13ตัวท้ายครั้งที่1เลข8ผลรวมคือ18เดินหน้า4เป็น22เอาเลข2 2เดินหน้า2คงที่ได้เลข4 4เดินหน้า2ได้เลข6ได้เลข2เลข4เลข6ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย